มันมีฉากที่ห้าใช่ไหม
ขออนุญาตนิดเดียวนะครับ ขออนุญาต
แล้วก็อันนี้ฉากเนี้ย
เล่านิดเดียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตครับ กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งเลือกเคสที่หนึ่งนะครับ เคสที่หนึ่งก็คือว่า เคสที่หนึ่งคืออะไร เคสหนึ่งคือว่าเราได้รับมอบหมายให้ให้ไปคุมงานควบคุมงานนะครับ แล้วเราก็ควบคุมงานไปตามแบบแหละของผู้ออกแบบทำงานตามแบบ นะครับ ก็ทำไปตกแต่งหน้าลิฟต์เห็นเห็นใช่ไหมครับ หน้าลิฟต์ก็โถลิฟต์ก็จะมีพวกหินแกนงแกรนิตอะไรเขาก็ว่าไปแหละ เราก็ทำไป มีทำทำไปแล้วห้าชั้น จากทั้งหมดสิบห้าชั้น เจ้าของโครงการก็แวะเข้ามา แวะเข้ามาก็เห็นว่าแกรนิตที่ติดไว้เนี่ย ที่ติดผนังเนี่ย เป็นสีดำ ดำแอฟริกา ก็คือสีดำ ดำแอฟริกาดีไหม ใครใครรู้จักหินดำแอฟริกาไหม ดีไหมครับ สวยดีใช่ไหมครับ
นี่นี่ เอฟซี
คุณประวิตรบอกสวยดีมาก แต่เจ้าของชอบไหมครับ อ่า เจ้าของไม่ชอบเจ้าของไม่ชอบ เจ้าของก็เลย
นี่อะไร
complain ซะหน่อย ว่าทำไมใช้หินสีดำ คนคนจีนไม่ค่อยชอบสีดำมั้งใช่ไหม พอบอกว่าเฮ้ยทำไมใช้หินสีดำ ท่านก็ตอบว่าไง ก็แบบเป็นอย่างนี้ ผู้ออกแบบเขากำหนดไว้อย่างนี้เป็นสีดำ อืม ตั้งแต่แรกแล้ว พอตอบไปอย่างนั้น เจ้าของโครงการเป็นไง เออ โมโห ปี๊ดเลย เจ้าของโครงการปี๊ด ไอเราก็ปี๊ดเหมือนกันนะ เพราะเราก็ตอบถูกนี่หว่าใช่ไหม เออเขาก็ถามว่า แล้วเขาก็บอกว่า เอ้ย ทำไมไม่บอกก่อน ถ้าบอกก็จะเปลี่ยนละ ทำไมไม่บอกให้เจ้าของโครงการทราบก่อนล่ะว่าเป็นหินสีดำ ถ้าบอกก็จะจะเปลี่ยน แล้วย้ำว่าคราวหน้าอย่าให้มีเรื่องแบบนี้อีกนะ อ่า ท่านว่าอย่างไรนะครับ ลองคิดดูนะครับ กลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองเลือกเคสที่ สี่ เคสที่สี่นี่บอกว่าอะไร มีไหมตรายางที่อยู่ที่ออฟฟิศมีไหมตรายางนี่มีครับมนเทพมีใช่ไหมครับ
มีมีครับมี
แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือ ของ consult
ครับ ครับผมไปเซ็น
ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เซ็นตามนั้นเลย
ครับ
เพราะว่าอะไร เรารอด
ใช่ครับ
อ่า นี่ฮะในการอนุมัติเรื่องใดๆที่ผู้รับเหมาเสนอ ผู้งานโดยส่วนใหญ่จะบันทึกข้อความว่าการอนุมัติใดๆไม่ได้หมายความว่าผู้รับเหมาจะพ้นผิด หากปรากฏในภายหลังว่าสิ่งที่เสนอมาไม่เป็นไปตามแบบรูปและรายการ ผู้รับเหมาทักท้วงว่า ผู้งานไม่ควรใช้ตรายางอันนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าผู้งานอนุมัติแล้วไม่รับผิดชอบ ต่อไปผู้รับเหมาไม่ต้องขออนุมัติก็ได้ เพราะอย่างไรเสีย ผู้รับเหมาก็ต้องรับผิดชอบอยู่ดี ผู้งานไม่ต้องรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีตรายางอันนี้ แล้วก็ไม่ต้องไม่ใช่ไม่ต้องมีตรายาง ไม่ต้องเสนอมาขออนุมัติแล้ว เพราะถึงอนุมัติไปผู้งานก็ ไม่รับผิดชอบ แต่ที่ไซต์ยังไม่เคยเจอทักท้วงอันนี้ใช่ไหมครับ
อยาก
อืม เราก็ ลองสมมุติเหตุการณ์ ถ้าผู้รับเหมาทักท้วงมาวันนี้ แล้วเราจะตอบผู้รับเหมาอย่างไร กลุ่มที่สามเคสไหน เคสสองท่านเป็นวิศวกรโครงสร้างเนี่ยนะครับ เทคอนกรีตทุกครั้งที่เทคอนกรีตเราจะไปตรวจสอบหน้าสนาม พอไปถึงงานเทคอนกรีตเสาชั้นหนึ่งก็ไปตรวจ ซึ่งเหล็กเสริมที่ใช้เป็นเหล็ก ดี บี ยี่สิบแปด จำนวน ห้าสิบ เส้น เอ่อท่านตรวจเสร็จก็นับเส้นถูก ดี บี ยี่สิบแปด ถูก ก็ให้ผู้รับเหมาเป็นไง เทคอนกรีตได้ อืม แต่ปรากฏในภายหลังว่าผลทดสอบเหล็กดังกล่าวที่ส่งไปทดสอบไม่ผ่านเกณฑ์ เหล็กเหล็กที่ใส่ไปเนี่ย เอาไป test ตอนที่ชักตัวอย่างมาเนี่ยเอาไป test ก็ไม่ผ่านเกณฑ์ ไม่ผ่านเกณฑ์เมื่อตรวจสอบย้อนกลับ พบว่าเหล็กเสริมที่ผู้ออกแบบกำหนดไว้เนี่ย เป็น เอส ดี ห้าสิบ แต่ที่ใส่เป็น เอส ดี สี่สิบ รู้จัก เอส ดี ใช่ไหมครับกลุ่มนี้ รู้จัก ท่านคิดว่าปัญหานี้มาจากสาเหตุใด แล้วก็ จะทำยังไง อ่า สิบห้านาทีนะครับ สิบห้านาที
มุมมองพี่ไงเนี่ย เราว่าไงวิธีที่จะป้องกัน ถ้า ถ้าคำถามอ่ะคำถามในในสนามเนี่ยเขาถามว่า ท่านคิดว่า
ก็โจทย์ข้อนี้มันขึ้นอยู่กับความพึงโจทย์ข้อนี้มันขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของตัว owner เองอะนะคะ ว่าไอตัวหินแกรนิตเนี่ยมันออกมาแล้วมันไม่ถูกโฉลกกับ ตัวเจ้าของงาน เขามาทราบภายหลัง ว่าผู้ออกแบบระบุเป็นหินสีดำซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ว่า เรา พอเจอคำถามนี้ เราก็ต้องเงียบอย่างเดียวแต่ว่าเราต้องหาวิธีแก้ไข สำหรับงานนี้นะคะซึ่งจะมีอยู่สามทางก็คือ ตั้งแต่ชั้นที่หกถึงชั้นที่สิบห้าเปลี่ยนวัสดุไป นะคะ หรือกรณีที่สองก็คือเปลี่ยนทั้งหมดแต่ต้องบอกว่ามันมีหมายเหตุอื่นๆข้อสามก็คือ เอ่อวางวิธีป้องกันอาจจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นอีกในกรณีที่หนึ่ง สอง สามทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับเวลาเรื่องเงิน เรื่องความล่าช้าของงานเกี่ยวกับ เอ่อการเปิดใช้อากาศทั้งหลาย ซึ่งพวกเนี้ยมันมารวมกันทั้งหมด เราจะทำอย่างไรให้ ตัว owner สรุปว่าจะใช้วัสดุอะไร ซึ่งในส่วนนั้นเราอาจจะต้องทำ mock up แล้วก็หาตัวอย่างวัสดุต่างๆ ซึ่งมีผลกระทบกับเรื่องเวลาราคาให้ลูก ให้ owner ทราบอะค่ะว่าจะ ทำอย่างไรให้ให้เห็นภาพรวม ประมาณนี้
มีมีความเห็นไหมหรือเตรียมแต่ของตัวเองอยู่ เลยไม่ได้ฟังเพื่อน ฟังอยู่ป่ะครับตะกี้ฟังอยู่ป่ะฟัง ว่าไง อ่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นความผิดเราไหม ไม่ใช่ถ้านึกย้อนอดีตได้ไม่ให้เกิดห้าชั้นนี้เราจะทำยังไง นึกย้อนอดีต ไม่ให้เกิดแบบนี้
เอาวัสดุให้ approve
เอาวัสดุให้ approve ใช่ไหมครับ แล้วจะครบทุกชิ้นไหม
ต้อง
ต้องครบแสดงว่าเป็นอนุมัติวัสดุได้ เจ้าของงานให้ให้เจ้าของงานอนุมัติวัสดุทุกรายการ อืม
ทั้งผู้ออกแบบแล้วก็ตัว owner ด้วย
อืมเคสแบบนี้ถ้าจะมันจะเกิดขึ้นในฐานะสถาปนิกนะ ว่าจะมีเคสแบบนี้ยกยกตัวอย่างสักตัวอย่างหนึ่งสิ นอกจากหินแกรนิตสีดำเนี่ย อืม
อย่างพวกบล็อกไฟอะค่ะ งานระบบที่ที่โชว์ให้เห็น ความสวยงามทั้งหมด อย่างพวกหน้าต่างของตัวปุ่มกดลิฟต์ ทั้งหลายพวกเนี้ยบางทีเจ้าของงานไม่รู้หรอกค่ะมองในแบบในกระดาษอะไม่เห็น อย่างพวกหลอดไฟก็ไม่เห็น
อืม
อย่างสีเสาหรืออะไรพวกเนี้ยต้องทำ mock up ให้เห็น
อืม
เพราะอย่างในกระดาษลูกค้ามองไม่เห็นขนาดเป็น ทรี ดี แล้วก็นึกไม่ออก เพราะว่าเขามองไม่เห็น
งั้น
space ที่จะใช้งาน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะทางกายภาพที่เขามองเห็น ที่เขาจะมองเห็น เพราะฉะนั้นคนที่เป็นผู้งานก็ต้อง มีเซนส์ดีหน่อย ว่าอะไรที่มัน น่าจะเป็นปัญหา ถ้าเป็นหินแกรนิตสีดำอาจจะเป็นหินแกรนิตสีแดงก็ได้ อาจจะไม่ชอบนะเป็นแกรนิตสีแดงอาจจะไม่ชอบก็ได้ถูกไหม นี่คือลักษณะที่หรืออย่างที่เพื่อนบอกเรื่องของ ปลั๊กไฟต่างๆซึ่งรูปร่างหน้าตา อาจจะไม่ถูกใจ ก็ได้ใช่ไหมครับโคมไฟแบบนี้ก็ได้อาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะ แอร์มาติดแบบนี้ก็อาจจะไม่ถูกใจก็ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ อันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการ บริหารงานด้วยอันนี้เป็นส่วนของการบริหารด้วยนะไม่ใช่แค่ควบคุมงานไม่ใช่แค่ตรวจสอบงาน หรือว่าทำ ทำเป็นห้องประชุมหรือ อย่างห้องประชุมอย่างเงี้ย ซื้อโต๊ะเลคเชอร์มาเต็มเลย แบบเนี้ย สุดท้ายเจ้าของงานอาจจะบอกว่าไม่ดีไม่ชอบก็ได้ไปไปทำโรงเรียนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วไม่ได้ไม่ใช่ ห้องประชุมไม่ใช่แบบนี้ต้องไม่ใช่แบบนี้ก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือลักษณะทางกายภาพที่จะทำให้เอ่อจะมีปัญหาในอนาคตได้ หรือว่าอย่างสีอาคารอย่างเงี้ยเออสีอาคารอ่ะสีอ่ะสีที่ทางภายนอกอ่ะเออบางทีเจ้าของงานก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าเป็นสีอะไรเออทำยังไงทำอย่างไรไม่ให้เกิดความรู้สึกแบบนี้ครับเกิดความรู้สึกว่าทำไมเจ้าของงานต้องมาว่าเรา เราจะได้ไม่ต้องเกิดความรู้สึกทำไมเจ้าของงานต้องมาว่าเราทั้งทั้งที่เราทำตามแบบแล้ว เราก็จะเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยเราอะทำตามแบบแล้วทำไมต้องมาว่าเราทำไมคุณไม่ไปว่าผู้ออกแบบ แล้วก่อนที่คุณจะก่อนที่แบบมันจะออกมาเฮ้ยคุณต้องคุยกับผู้ออกแบบแล้วสิเนี่ยทำอย่างไรไม่ให้เกิดความรู้สึกแบบนี้ เพราะฉะนั้นพอเวลาเรามาเป็นผู้งานเนี่ยเราก็ทำงานในส่วนที่บริหารเรื่องของการสื่อสารพวกนี้ด้วยว่าสื่อสารจากแบบเนี่ยไปให้เจ้าของงานเข้าใจบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดในมุมมองที่เราเป็นสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของบ้าน เราเป็นเจ้าของบ้าน เราเป็นเจ้าของโครงการ เราก็คงจะพอใจมั้งที่มีผู้งานคนหนึ่งมาคอยบอกเราว่าแบบเขาเป็นแบบนี้นะ แบบเขาเป็นแบบนี้นะเออคุณรู้ไหมแบบชั้นสองที่คุณอยู่ห้องนอนน่ะไม่มีห้องน้ำอย่างเงี้ยเห็นไหมถ้าเกิดจริง ๆแล้ว หรือว่าห้องแบบเนี้ยทั้งหมดไม่มีหน้าต่างเลยอืมหรือว่าห้างสรรพสินค้า ข้างรอบๆไม่มี ซี ซี ที วี เลยอืมมารู้ตอนหลังว่าไม่มี ซี ซี ที วี ทุกคนก็มารู้กันตอนหลังอย่างเงี้ยหรือว่าทำแล้วชักโครกเป็นรุ่น flush แต่จริงๆแล้วอยากได้เป็นแบบแท้งเออหรืออยากได้เป็นแบบแท้งแต่จริงๆแล้วเป็น flush อย่างเงี้ยพอพอเข้าใจนะครับ ก็คือลักษณะคือแล้วไอ้เคสแบบนี้มันคือเคสที่ว่าทำอย่างไรให้เราเป็นผู้งานที่มี value ขึ้นมาหน่อยว่าเฮ้ยเราอธิบายแล้วก็บอกเจ้าของโครงการหน่อยว่าลักษณะทางกายภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างไร เพราะว่า mock up ไม่สามารถที่จะแทนได้ทุกอย่างเออ mock up ใช้ได้บางบางตัวแค่นั้นเอง ใช้แทนได้บางตัวแค่นั้นเอง อุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์หรือว่าความสวยงามบางชิ้นส่วนเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้สามารถแสดงมาเป็นตัวอย่างได้นะครับ อ่ากลุ่มที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วมั้งนะเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเคสส่วนใหญ่เนี่ยเคสส่วนใหญ่จะเป็นเคสแบบ ดูแล้วอ่านแล้วมันสะอึกนิดๆมันจะแบบอึกอักอืมอืมอืมว่าไอ้เราทำอะไรผิดอะไรมันจะมีความรู้สึกเคสที่อ่านทั้งหมดนะถ้าดูจากสิบสองเคสนะมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูผิดอะไรวะ ถ้าเกิดว่าเนี่ยให้เรารู้สึกตรงนี้ก่อน ให้เรารู้สึกตรงนี้ก่อน เพื่อเราจะได้ไปไปทำงานจริงจะได้ไม่รู้สึก นะครับอ่ากลุ่มที่สองครับ
ก็กลุ่มที่สองนะคะ เป็นเคสที่สี่ค่ะ เป็นเรื่องการอนุมัติ งานต่างๆ โดยใช้ตายางของผู้ควบคุมนะคะ ผู้ควบคุมงานนี้ค่อนข้างแบบว่าเหมือนเหมือนเราไม่มีความรับผิดชอบ ถ้าอ่านในเคสที่เขาท้วงมาว่าทำไมเราไม่ ระบุข้อความ ว่าถ้าเกิดว่าไปเจอว่าไม่ ที่อนุมัติไปไม่เป็นไปตามรูปแบบและสัญญา การจากกลุ่มก็ความคิดเห็นกันมาว่าการที่เราระบุข้อความดังกล่าวลงไปในตายาง ก็เพื่อให้ผู้รับเหมาเนี่ยตระหนัก ถึงการ ปฏิบัติตามแบบและสัญญา ซึ่ง ในแบบและสัญญาเนี่ยก็จะมีการ อนุมัติ รูปแบบต่างๆ ก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบ material หรือว่าอะไร ทั้งหลายเนี่ยก็คือผ่านการ approve มาแล้ว การที่เรา ระบุข้อความดังกล่าว แล้วให้ผู้รับเหมาส่งมาให้เรา สแตมป์หรือว่าช่วยตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งจริงๆแล้วนี่ผู้ควบคุมงานเป็นผู้ที่ ช่วยผู้รับเหมาอีกทางนึงนะคะ เพราะว่าการที่ ผู้รับเหมาเนี่ย จะเอาแบบหรือจะเอางานบางตัวเนี่ยออกไปทำ แต่ส่งมาให้ผู้ควบคุมงานเนี่ยช่วยดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วอนุมัติให้ทำงาน จริงๆแล้วเราช่วยเขาทำงานมากกว่า เพื่อป้องกันการผิดพลาดของงาน หรือว่าหลีกเลี่ยง ข้อ ความเสียหายของงานที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ช่วยควบคุมคุณภาพของงานของผู้รับเหมาอีกทางหนึ่งด้วยก่อนที่จะเริ่มงาน นั้นๆออกไป จริงๆแล้ว การที่เขาท้วงมานี่ ก็ต้องชี้แจงว่าจริงๆแล้วเราช่วยช่วยเขาทำงานมากกว่า ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีความรับผิดชอบ ก็คืออยากให้เขาตระหนัก เอาไว้ว่าไม่ว่าจะเป็น shop drawing หรืออะไรที่ที่ส่งมาให้เรา approve นี่ก็คืออยากให้ปฏิบัติตามรูปแบบและสัญญาเป็นหลัก เพื่อป้องกันความเสียหายแล้วก็ คุณภาพของงานงบประมาณ คือทุกๆอย่างเลยค่ะ
เข้าใจดี
ก็คงจะแจ้งหน้าที่ของผู้รับเหมาให้ผู้รับเหมาที่ ทักท้วงขึ้นมาทราบนะครับว่าหนึ่งหน้าที่ของผู้รับเหมาแล้วเนี่ยเขาต้อง นำเสนอวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้แบบงานที่ถูกต้อง ตรงตามวัตถุประสงค์และรูปตามรูปแบบของตามสัญญาที่จะนำมาใช้อยู่แล้วอันนี้คือเป็นหน้าที่หลักของผู้รับเหมาอยู่แล้วคือ หน้าที่ของเราก็คือมีหน้าที่ตรวจสอบความถูกต้องอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดผู้รับเหมาเลือกวัสดุและอุปกรณ์ หรือทำการติดตั้งแบบที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ก็ยังอยู่ยังไม่พ้นผิดในความรับผิดชอบของผู้รับเหมาอยู่ดีนะครับปกติแล้วอันเนี้ยมันจะอยู่ในสเปคในสัญญาอยู่แล้ว มันจะมีข้อความระบุไว้อยู่แล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วในสัญญานะครับ ซึ่งไอ้แบบและวัสดุเนี่ยที่ผู้รับเหมาเนี่ยทำไมถึงต้องเสนอเรา ก็เพราะว่าหนึ่ง มันจะใช้เป็นการอ้างอิงที่เราจะนำไปติดตั้ง หรือเป็นแบบที่เราจะ ไว้ขึ้นงานจริงนะครับ เพราะเราหนึ่งเราดู เราไม่ได้ดูแค่เฉพาะว่า วัสดุที่ใช้ถูกต้องหรือเปล่า แบบถูกต้องหรือเปล่าแต่เราจะดูในหลายๆเรื่องนะครับในเรื่องของเวลา วัสดุการ onsite การ วัสดุที่จะเข้ามามันให้มันสอดคล้องกับไอ้ schedule ที่เราจะแผนงานจบนะครับ
ครับ